ร้านหูกระเป๋าถัก Rima Handmade สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แม่ค้าได้ทำคลิปนะคะ เป็นวิธีการใส่หูกระเป๋าถัก รุ่น Lv Neverfull ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับรุ่น Neverfull เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเรายังมีอะไหล่นะคะ ที่ควรจะใส่ไหมหุ้มไว้อีกสองตัวด้านในกระเป๋านะคะ ก็คือเป็นอะไหล่หุ้มคาวไฮตรงนี้นะคะ จะมีสองชิ้นเนาะ สองชิ้นนะคะ แล้วก็ยังมีซิปนะคะ หัวซิปนะคะ ด้านในกระเป๋า ซิปเล็กๆแบบนี้นะคะ ควรจะใส่ไว้เพราะว่าคาวไฮตรงนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนสีไปได้ ตรงไหนที่เราจับบ่อยๆใช่ไหมคะ แล้วก็หัวซิปตรงนี้ก็อาจจะมีรอยขีดข่วนถลอกนะคะ ถ้าเราใส่ไว้เราก็สามารถใช้ได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องกลัวว่าอะไหล่ของเราจะมีรอยถลอก รอยขีดข่วนนะคะ เวลาเราอยากจะถอดไหมหุ้มออกนะคะ อะไหล่ของเราก็จะยังเงางามสวยเหมือนเดิมเหมือนใหม่เลย หรือว่าใครๆที่อยากจะส่งกระเป๋าต่อนะคะ ขายต่อก็ยังจะสามารถขายได้ในราคาที่ดีนะคะสำหรับกระเป๋าที่อะไหล่ยังเงาสวยนะคะ ขายก็ได้ราคาดีกว่ากระเป๋าที่อะไหล่มีรอยขีดข่วนเยอะๆแล้วนะคะคราวนี้นะคะเรามาดูวิธีการใส่กันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าของที่ร้านเองปึ๊บใส่ง่ายๆนะคะ ตรงนี้หุ้มไว้ ติดกระดุมไปเลยค่ะ ติดกระดุมเรียบร้อยนะคะหนึ่งข้าง ใส่อีกข้างหนึ่งตรงนี้หุ้มตรงนี้สั้นๆนะคะ กระดุมก็จะแค่สองเม็ดเอาอยู่แล้วปึ๊บเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีไหมหุ้มซิปนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสีน้ำตาลเข้มตัดด้วยขอบสีโอวัลตินนะคะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคู่นี้นะคะลูกแม่แม่ค้าออกแบบให้เข้ากับหูกระเป๋าลายนี้นะคะ สีน้ำตาลเข้มตัดด้วยขอบโอวัลติน นะคะ ทั้งหมดหนึ่งเซตก็จะมีสามชิ้นด้วยกันนะคะ สีเข้าเซตกันเลย เดี๋ยวใส่หุ้มซิปให้ดูนะคะ ง่ายมากๆค่ะ ใส่ไปเลย แล้วก็ติดกระดุม นี่เรียบร้อยนะคะ ง่ายๆ แค่นี้ก็สามารถถนอม อะไหล่ของเราไว้ได้นะคะ ส่วนห่วงตรงนี้นะคะ เราแทบจะไม่ได้ใช้งานหรือว่าไม่ได้ไปจับมันบ่อยๆ ก็ไม่จำเป็นต้องหุ้มก็ได้นะคะ เรียบร้อย ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ค้าฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นสองอะไหล่สองชิ้นนะคะ ที่ ลูกค้าอาจจะหุ้มไว้นะคะ เพื่อความสวยงามของอะไหล่นะคะ จะได้ใหม่เหมือนเดิมเนาะ ถ้ายังไงสนใจสินค้านะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแปะลิงก์ ไลน์แล้วก็ลิงก์เพจ แล้วก็หน้าร้าน Shopee ไว้ให้นะคะ ด้านล่างของคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ